เรื่องย่อละคร โลกหมุนรอบเธอ ชีวิตของชินเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยชายชื่อว่าราเชน ในฐานะนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง เจ้าของบริษัทเกมออนไลน์ ส่วนมานะขอลาออกจากบาร์โฮสของฟอร์ด เพื่อมาเรียนต่อปริญญาตรี ขณะที่ตะวันทดลองงานเป็นนักข่าวที่สถานีอำนาจอนันต์ โดยมีพอลเป็นผู้บริหารสถานีและคอยให้คำปรึกษา ตะวันมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานมาก แต่ก็เจอกับคู่อริเก่าอย่างฟ้าใสที่คอยหาเรื่องอยู่เสมอ ระหว่างที่ทั้งสามคนต่างโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเอง ยายเฟืองก็ล้มป่วยหนัก โดยมีมานะรู้อยู่คนเดียว มาช่วยลุ้นกันว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของตัวเองได้อย่างไร ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ